สวัสดีนะคะทุกคน ไม่รู้นอนกันหรือยังเนาะเที่ยงคืนละ พรุ่งนี้หยุดนะคะ ก็เลยแบบนอนดึกได้นะ มีเวลาว่างนะคะ มาทำ pickadeck เนาะ สนุกสนุกนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่กำลังปลื้มคุณอยู่ตอนนี้เขาเป็นใครเนาะ อืม ก็มีกองไพ่มาให้เลือกเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้นะ มีทั้งหมดหกกองนะคะ ก็เป็นแบบสั้นๆนะคะ ไม่ได้ยาวมากเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวจะทำให้แบบยาวๆเนาะ แล้วก็เป็นคลิปคนโสดด้วยนะคะสำหรับเดือนหน้าเนาะ ก็มีกองไพ่เริ่มจากฝั่งนี้นะคะ นี่กองแรกนะ หน้าไพ่นี้นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หน้าไพ่นี้ มองเห็นไหม กองที่สาม ฟุ้งฟิ้ง กองที่สี่นะคะ กองที่ห้า แล้วก็อันนี้กองสุดท้าย โอเค ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงความน่ารักของตัวเองนะ ว่าเออ คนน่ารักแบบคุณเนี่ย ใครที่กำลังแบบปลื้มอยู่นะ อืม โอเค ถ้าทำสมาธิได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตเก็บกองไพ่กองอื่นเลยนะ ถ้าไม่ทันก็กด pause ไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่อยากให้ไปอินซีเรียสหรือว่าจริงจังกับมันมากเกินไปเนาะ เพราะว่ามันไม่มีทางนะคะ ที่มันจะตรงนะ เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ไม่มีทางที่มันจะตรงกับทุกคนได้นะคะ ก็อย่าแบบไปเครียดอะไรกันมากเนาะ ถือว่ามาดูกันแบบสนุกสนุกนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเนาะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ กองนี้เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่ ไม่คุ้นกับเขานะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ ว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มีราศีเมถุนนะคะ ราศีสิงห์ ราศีมังกร มีเมถุน สิงห์ มังกรนะคะ มีเลขสิบห้า สิบเจ็ด เลขหก เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้เนาะ โอเค มาดูกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกเนาะ ใครนะคะที่ แอบปลื้มคนที่เลือกกองที่หนึ่งอยู่ ใครนะคะที่แอบปลื้มคนที่เลือกกองที่หนึ่ง Emperor นะคะ โอเค คนนี้เนี่ยเป็นชาวราศีเมษได้นะคะนะ เป็นคนในเครื่องแบบข้าราชการทหารตำรวจได้นะ จริงๆเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะ อาจจะอายุมากกว่าคุณได้นะคะ ห้าถึงสิบ ปีเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบหน้าที่ตำแหน่งการงานแบบดีมากนะคะ คนคนนี้แล้วก็ตัวเขาเองอะเอ่อในบางคนเนี่ยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ผ่านการหย่าร้างมานะ คนคนนี้เนาะ อืม ที่เขาแอบปลื้มคุณอยู่นะคะ จริงๆอ่ะ เอ่อ ตัวเขากับตัวคุณในบางคน คนเนี้ยที่เขาแอบปลื้มคุณน่ะ เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วได้เนาะ ผ่านหน้าที่การงานแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีการจบกันไปหรือว่าเลิกลากันไปแบบกะทันหัน หรือว่าอยู่ๆอาจจะมีการหยุดคุยกันไปแบบกะทันหันได้นะคะนะ อืม แล้วก็ตอนนี้คุณกับเขาเหมือนมันมีการนิ่งกันไปแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นะ สำหรับคนคนนี้นะที่เขาแอบปลื้มคุณอยู่นะคะนะ อืม ซึ่งตัวเขาเองเอาจริงต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหา มันมีการจบกันไปใดๆอะไรก็ตาม มีการห่างหรือว่าอยู่ๆดีๆ คือมันอาจจะ มันอาจจะมีบางเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้อยู่ๆคุณกับเขาแบบอาจจะต้องแบบห่างกันไปหรือว่าหยุดคุยกันไปปุบปับอย่างเงี้ย เออ อาจจะเป็นสถานการณ์ก็ได้ที่เข้ามาแล้วทำให้อยู่ๆคุณกับเขาแบบมันมีการห่างกันไปตรงเนี้ยได้นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะห่างกันหรือว่ามีปัญหาอะไรกันก็ตามที่เข้ามาตรงเนี้ยที่มันเป็น Tower Moment เนี่ย เอาจริงๆอ่ะ คุณยังอยู่ในความรู้สึกหรือว่าอยู่ในความคิดเขาตลอดเวลาเลยนะ เออ เหมือนเขายังมีการ คิดเรื่องคุณอยู่ตลอดนะคะ ตรงนี้นะ อืม เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนแบบ เออ ต่อให้มันมีปัญหาอะไรกันไป มันมีความไม่เข้าใจอะไรกันตรงเนี้ย แต่ว่าตัวเขาเองอะก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม คือแอนมองว่าคนที่เขาปลื้มคุณอยู่คนเนี้ย ถ้าคุณกับเขาอะเคยมีปัญหาหรืออะไรกันก็ตามอะ แอนมองว่าเขาอะ เออ ระหว่างที่แบบไม่ได้คุยกัน ไม่ได้พูดคุยกัน หรือว่ามันมีแบบ Tower Moment เกิดขึ้นไปแล้วอะ คือเขาเหมือนคิดอยู่นะคะ คิดหาทางวิธีอยู่เนาะในการที่จะเข้ามานะคะ ซึ่งแอนมองว่าจะมีการกลับมาพูดคุยของเขานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ ด้วยความที่เขายังมีความรู้สึกดีให้คุณ ยังอยากที่จะแบบว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะแบบ เออ กลับมาสานความสัมพันธ์ใหม่ คือกองนี้มีเกณฑ์ที่แบบอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แล้วมีปัญหาหรือว่าอยู่ๆแบบ เออ มันมีเรื่องปุบปับกระทันหันเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณกับเขาห่างกันไปอะ เออ ตัวเขาเองยังมีความรู้สึกให้คุณ แล้วก็มีเกณฑ์มากเลยนะคะ ที่เขาจะกลับมาหาคุณเนาะ มาพร้อมกับการขอโอกาสนะคะ ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือว่ามาในลักษณะที่อาจจะเป็นแบบกัลยาณมิตรก่อนเนาะ แต่ที่กลับมาด้วยความที่เขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆ แล้วก็ตัวคุณเองอะเหมือนยังอยู่ในห้วงความคิดเขาอยู่ตลอดเนาะ ตรงนี้นะคะ มันก็เลยแบบจะมีการกลับมานะ ซึ่งการกลับมามันก็จะเป็นการกลับมาที่ค่อนข้างปุบปับกระทันหัน โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวด้วยเช่นกันเนาะ เออ เช่นแบบ อยู่ๆคุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันนานแล้วเออหรือว่าไม่ได้แชทคุยกันแบบนานมากแล้วอยู่ๆเขาอาจจะแบบ ส่งข้อความมาหรือว่าเอออาจจะเดินทางมาหาหรือแม้กระทั่งโทรมาหาคุณโดยที่คุณก็แบบอาจจะงงว่าแบบเออก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วแบบมันห่างกันไปนานแล้วแบบอยู่ๆกลับมาอะไรประมาณเนี้ยได้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะอืมก็เป็นลักษณะคนที่แบบค่อนข้างผู้ใหญ่หน้าที่ตำแหน่งการงานค่อนข้างดีนะคะณตรงนี้นะเอออาจจะมีอีโก้นิดนึงหรือว่ามีมาดนะคะแต่ว่าแต่งตัวดูดีนะคนคนนี้นะคะอืมมีเกณฑ์นะที่แบบเออเขากำลังปลื้มคุณแล้วก็ถ้าเป็นคนแบบที่คุณกับเขามีการห่างหายกันไปอ่ะเขาก็จะกลับมานะคะพูดคุยกับคุณด้วยความที่คิดถึงคุณอยู่ณตรงนี้นะสำหรับคนคนนี้นะคะที่เขาแอบปลื้มคุณอยู่นะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะโอเคจบไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะว่า ใครนะคะที่แอบปลื้มคุณอยู่ตอนนี้นะอืม ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุ้นกับเขานะคะ ว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับว้าย <laughs> โทษทีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะว่าเออไม่คุ้นกับเขาอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มีธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะราศีมีนนะคะแล้วก็โอ้โห โอเค ราศีมีน เดี๋ยวเดี๋ยวแอนขอเปิดเพิ่มอีกเออขอโทษค่ะราศีกรกฎมีเอ่อมีนกรกฎพิจิกกรกฎมีนนะคะตรงนี้นะมีเลขสี่สิบเลขสิบหกแล้วก็เลขสองนะคะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้เนาะเป็นธาตุน้ำหมดเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะเรามาดูกันว่าใครนะคะที่ อ่าแอบปลื้มคนที่เลือกกองที่สองอยู่ตอนนี้เนาะอืม โอเค อืมโอเค คนที่แอบปลื้มคุณน่ะคนนี้เนี่ยเออแอนมองว่าเป็นคนชาวธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูนะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบทำงานเก่งนะเออบ้างานนะคะเป็นคนที่แบบบ้างานนะทำงานเก่งเป็นคนแบบมีเสน่ห์อะค่ะอืมอาจจะแบบเป็นแนวศิลป์แนวอาร์ตได้นะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบงานศิลปะหรือว่ามีหัวที่แบบเป็นค่อนข้างแบบเป็น creator แบบเนี้ยได้นะคนคนนี้เนาะอืม คือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนทำงานเก่งอะเออ มันยิ่งเพิ่มเสน่ห์ของเขาที่มีตรงนั้นขึ้นไปอีกนะคะเป็นคนที่แบบเอ่อดูดีนะในแบบฉบับของตัวเองนะคะเออสวยเซ็กซี่หล่อแซ่บไฟลุกอะไรประมาณนี้นะคนคนนี้เออจะเป็นลักษณะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วมี passion กับสิ่งที่ตัวเองทำค่อนข้างเยอะมากๆคือถ้าคนนี้ชอบอะไรแล้วอะเออเหมือนเขาจะแบบค่อนข้างโฟกัสในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่ทำแล้วก็เหมือนเป็นลักษณะแบบ คือจะแบบว่า เอ่อ ทำจนมาประสบความสำเร็จอะประมาณเนี้ย เออ ไม่ย่อท้อนะคะนะ อืม นะ ซึ่งคนเนี้ยแอนมองว่าคุณกับเขาเนี่ยเจอกันผ่านหน้าที่การงาน คือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะทำงานเป็นแบบระดับหัวหน้าได้นะ เออ แบบเป็นคนเก่งอะ เป็นคนที่แบบค่อนข้างมีความสามารถคนหนึ่งเนาะ เออ แล้วก็จริงๆที่เขาปลื้มคุณอะ เอาจริงๆเขาค่อนข้างชอบคุณนะ แล้วก็แอนมองว่าคนนี้เป็นคนใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตไม่ได้เป็นคนเก่านะ เออ เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็ในความรู้สึกที่เขามีกับคุณมันเป็นหนึ่งเหรียญกับสี่ไม้ เขาค่อนข้างจริงจังนะกับคุณนะ เออ บอกไว้ก่อนคนที่เขาแอบปลื้มคุณอยู่คนเนี้ย เป็นอะไรที่แบบจริงจังอะ แล้วก็ คือชอบคุณในลักษณะที่แบบว่าอยากได้เป็นแฟนหรือว่าอยากได้แบบ เออ เหมือน ชอบในลักษณะที่แบบอยากได้คุณไปเป็นแบบ คนในครอบครัว อยากแต่งงาน อยากเป็นแฟนแบบนี้นะ เออ ไม่ได้แบบว่าชอบแบบเล่นๆหรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่ เพราะว่ามันขึ้นมาหนึ่งเหรียญกับสี่ไม้ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความมั่นคงหนักแน่นมากๆ อืม มันเป็นอะไรที่แบบมั่นคง เจอคุณแล้วรู้สึกว่าเหมือนเจอคนที่ใช่แล้ว รู้สึกว่าเออคนนี้แหละเหมาะกับการที่แบบว่าจะลงทุนลงแรงด้วย หรือว่าเหมาะกับการที่แบบว่าเออ จะคบหาแบบจริงจังในระยะยาวประมาณนี้เลยนะคะนะ สำหรับคนคนนี้นะ เออ คือเขาค่อนข้างชอบคุณจริงๆนะ แล้วก็รู้สึกมี passion กับคุณนะคะนะ ตรงนี้นะ อืม แล้วก็แอนมองว่าคือคนนี้ถ้าชอบมันก็จะเป็นลักษณะที่เขาอาจจะเข้าหานะคะ เออ จะเข้าหาหรือว่า เออ อาจจะมี เขาเรียกว่ายังไงอะ เหมือนทำอะไรบางอย่างให้กับคุณที่มันเป็นอะไรที่คุณจะรู้สึกได้ มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างมั่นคงเนาะ เออ มันเป็นความรู้สึกที่มากกว่าปลื้มนะคะ ตรงนี้ที่แอนดูอะ คือเขาชอบคุณในลักษณะที่แบบอยากได้เป็นแฟนนะ คือไม่ได้ปลื้มธรรมดา <chuckles> คือถ้าได้ก็เอา เออ ถ้าได้ก็เอาแบบนี้เลย เพราะว่าชอบจริงๆ แล้วก็มีความมั่นคงตรงนี้นะคะ ให้กับคุณนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ อืม ซึ่งตัวเขาเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เอาจริงๆ คือแอนมองว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่มีตัวเลือกนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีตัวเลือกด้วยความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนทำงาน ทำงานเป็นตรงนี้นะ เออ ก็มีแบบมีตัวเลือกอยู่แล้วแหละ อืม แต่ว่าคือเขาค่อนข้างมั่นคงกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ ที่แอนมองเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบมั่นคงมากๆนะคะนะ อืม คือแอนไม่รู้คุณกับเขาแบบมีการพูดคุยกันหรือเปล่าเนาะ เออ ถ้าไม่ได้มีการพูดคุยอะ คือแอนมองว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะแอบส่อง แอบดู แอบติดตามชีวิตคุณอยู่นะ ตอนนี้เนาะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เขาอยากได้คุณจริงๆ ไม่ได้แบบแค่ปลื้มเป็นลักษณะแฟนคลับนะ แต่อยากได้เป็นแฟนคลับเลย <chuckles> ประมาณนี้นะคะนะ เออ ก็จบไปแล้วนะ ก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ที่แอบปลื้มคุณอยู่นะ แล้วก็แอนมองว่าน่าจะเป็นในลักษณะที่แบบเป็นคนในที่ทำงานตรงนี้นะ เออ เป็นคนในที่ทำงานที่แบบแอบปลื้มคุณอยู่นะ อืม โอเค เราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ว่าใครนะคะที่แอบปลื้ม เอ่อ ที่ที่ปลื้มคนที่เลือกกองที่สามนะ โอเค ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะ อยู่ในราศีอะไรกันบ้าง ราศีเมถุน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ มีเมถุน พิจิก กรกฎ มีเลขสิบห้า เลขสิบเอ็ด เลขสิบหก เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยเนาะ มาดูกันว่าใครนะคะที่กำลังปลื้มคนที่เลือกกองที่สามอยู่เนาะ คนที่ปลื้มคนที่เลือกกองที่สามอยู่ อ๋อ เขาเป็นใครคะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เออ เป็นคนที่ค่อนข้างมี passion กับการทำงานมากนะ เป็นคนบ้างานนะคะ โฟกัสในเรื่องของงานเป็นหลักนะ คนคนนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ ตัวเขาเองอ่ะ เป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบ สวยแซ่บเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบ หล่อดูดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามี passion กับการทำงานอยู่ตลอดเวลา หรือมี passion กับสิ่งที่เขาชอบสนใจก็ได้นะ คนคนนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีแบบเขาเรียกว่าไงอะ มี sex appeal นะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย เอ่อ มีหัวครีเอทีฟนะคะ เป็น creator ได้เลยนะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนคนนี้นะคะ ที่เขา เอ่อ ปลื้มคุณอยู่นะ อืม ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างดีนะคะนะ เออ คือจริงๆ <chuckles> เออ อันเนี้ยลักษณะแอบปลื้มของจริง คือตัวเขาเองค่อนข้างสนใจคุณนะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่แอบเนาะ เออ แอบดู แอบส่อง แอบหึง คือแอนมองว่าคุณกับเขาน่าจะมีโซเชียลมีเดียร่วมกันเนาะ คนคนนี้นะ แล้วก็ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย อ่า รู้จักกันผ่านหน้าที่การงานได้อันที่หนึ่ง อันที่สอง คือผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย แต่ตัวเขาเองอะไม่ได้แสดงตัวอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็อาจจะดูแบบเป็นลุคเจ้าชู้ได้เนาะ เออ อาจจะแบบดู friendly ดูคุยเก่งได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ทำงานแบบอาจจะทำแบบธุรกิจส่วนตัวของตัวเองได้อันที่หนึ่ง หรือว่าทำงานที่แบบ เอ่อ เป็นระดับหัวหน้างานได้เหมือนกันนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้นะสำหรับคนนี้เนาะ อืม ซึ่งแอนมองว่าคือตัวเขาเองอะแอบปลื้มคุณในลักษณะที่แบบว่าค่อนข้าง spy นะ แบบไปตามสืบตามส่องดูชีวิตของคุณ ถ้าผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า แอบส่องคุณค่อนข้างเยอะ เพราะมันเป็นลักษณะสี่เหรียญ คือไม่ได้เปิดเผยตัวให้รู้อะ เออ ว่าแบบปลื้มอยู่ แต่ว่าคือคุณดูไม่ออกหรอก แต่ตัวเขาเองก็จะแบบว่าไปตามดูคุณตลอด อาจจะแบบเข้า ถ้าแบบ เออ Instagram ก็อาจจะเข้าไปดู เอ่อ ของคุณตลอดเนาะ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็น Facebook อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบเข้าไปดูตลอดว่าแบบคุณเป็นยังไง แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยตัวเองให้รู้ว่าว่าเขาแอบปลื้มคุณอยู่ แต่ค่อนข้างมีความชอบสนใจ แล้วก็จริงๆมีความห่วงคุณด้วยนะ ณ ตรงเนี้ย เออ ที่มันขึ้นน่ะ มันเป็นไนท์ดาบกับสี่เหรียญ คือเป็นคนที่แบบห่วงคุณน่ะ ไม่อยากให้แบบใครมาคุยกับคุณ คือเขาจะแบบตามดูเนาะ แต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกนะคะว่าเขาปลื้มคุณนะ แล้วก็ไม่ได้แสดงออกเลยว่าเหมือนแบบ หึงอยู่ แต่จริงๆตัวเขาเองอะค่อนข้างหึง มันก็เลยเหมือนแบบทำให้เขาต้องไปตามส่องตามดูตลอดว่าแบบเออใครคุยกับคุณบ้างอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ คนคนนี้นะ ในความรู้สึกว่าแบบเออเขาปลื้มคุณอยู่นะอืมแต่เป็นลักษณะแบบ spy แล้วก็มีความห่วงคุณประมาณนี้นะคะนะสำหรับคนคนนี้นะอืมเป็นท้าวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะค่อนข้างชัดเจนเนาะโอเคเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะว่าใครนะคะที่กำลังปลื้มคนที่เลือกกองที่สี่อยู่เนาะเรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่ปลื้มคนที่เลือกกองที่สี่อยู่ตอนนี้ ขอดูลัคนาราศีนะคะว่าใครนะคะที่ปลื้มคุณอยู่นะอืมมีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะมีราศีธนูนะคะแล้วก็ราศีเมถุนนะคะมีเลขสามสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบห้านะคะเป็นวันเกิดหรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะโอเคมาดูกันว่าใครนะคะที่ปลื้มคุณอยู่ตอนนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะมาดูกันเนาะใครนะคะที่ ปลื้มคนที่เลือกกองที่สี่อยู่ คนที่ปลื้มคนที่เลือกกองที่สี่ ขอดูตัวตนเขานิดนึงนะคะ ห้าเหรียญโอเค อืม คนที่ปลื้มคุณโอเคคนนี้เขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณได้นะคะเป็นคนที่อ่าอาจจะมีฐานะ ต่างจากคุณหรือว่าแม้กระทั่งเป็นตำแหน่งการงานที่ต่างจากคุณได้นะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคนคนนี้เนาะแล้วก็ เป็นคนน่ารักนะคะคนคนนี้เออแต่ตัวเขาเองเป็นคนขี้เหงาในบางคนน่ะคนที่แอบปลื้มคุณอยู่อาจจะมีปมหลังในเรื่องของความรักที่ไม่ดีหรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่อาจจะแบบมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นได้นะตรงนี้เนาะอืมซึ่งตัวเขาเองค่อนข้างชอบคุณนะคะสนใจคุณมันมีความรู้สึกแบบเออปลื้มจริงๆสำหรับกองนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ปลื้มจริงๆแล้วก็ค่อนข้างแบบเจียมเนื้อเจียมตัวตัวเองเออเขารู้สึกว่าเหมือนตัวเขาอะไม่ค่อยเหมาะกับคุณเท่าไหร่เหมือนเขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ได้มีพร้อมเหมือนคุณประมาณนี้เนาะมันก็เลยทำให้เขาแบบ ไม่กล้านะคะในการที่จะแบบว่าเปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รู้แล้วก็ตัวเขาเองรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลยคือคุณน่ะมีคนแบบมีคนมาให้เลือกเยอะมีตัวเลือกเยอะในลักษณะที่เขามองเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมทุกอย่างทุกด้านไปหมดคือคุณคงไม่สนใจเขาหรอกเนาะตรงนี้นะคะแล้วก็เขามองว่าตัวคุณเองอะเออเหมือนแบบมีคนมาแบบเข้ามาตลอดตลอดอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเขาแอบมองคุณอยู่เนาะแล้วก็ตัวคุณเองก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณน่ะเออมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะแล้วตัวเขาเองอะ เป็นเด็กด้วยแล้วก็น่าจะมีความไม่พร้อมทั้งทางการทางด้านการเงินแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่แบบไม่พร้อมในลักษณะที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าไงอะ ฐานะหรือแม้กระทั่งการศึกษาอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะในความรู้สึกของเขาอะนะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมตรงนี้เนาะอืมแต่ว่าตัวเขาเองชอบคุณนะแล้วก็คิดว่าคุณน่าจะไม่สนใจเขานะคะนะแอนมองว่าเป็นเด็กกว่าเนาะอาจจะเป็นธาตุน้ำได้นะคะมีกรกฎพิจิกเนาะตรงนี้นะที่ค่อนข้างเด่นนะคะจะเป็นธาตุน้ำเนาะเออเป็นคนแบบ ผิวขาว น่ารัก ตัวเล็กประมาณนี้เนาะ อืม นะคะ เป็นคนแบบชิลๆง่ายๆประมาณเนี้ย เออ ในลักษณะที่เขาชอบ เป็นลักษณะแบบปลื้มแบบเจียมเนื้อเจียมตัว แล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปหาคุณนะคะ ตรงนี้นะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะนะ สำหรับคนคนนี้นะที่แอบปลื้มคุณอยู่เนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ห้านะคะ ว่าใครนะคะที่แอบปลื้มคุณอยู่ตอนนี้นะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ห้านะคะ เรามาดูกันเนาะว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ห้าเนาะ ว่าใครนะคะที่ปลื้มคุณอยู่ตอนนี้เนาะ มีราศีกุม ราศีเมษนะคะ ราศีกุมซ้ำนะ มีราศีกัน มีกุม เมษ กันนะคะ มีเลขเก้า เลขห้า ยี่สิบสาม สิบแปดนะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะ มาดูกันว่าใครนะคะที่ปลื้มคุณอยู่ตอนนี้นะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ห้านะคะ คนที่ปลื้ม คนที่เลือกกองที่ห้าอยู่ตอนนี้ เขาเป็นใครคะ มาดูตัวตนของคนที่ปลื้ม คนที่เลือกกองที่ห้า คิงเหรียญ เป็นชาวธาตุดินได้นะคะ พฤษภกันและมังกรเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงในตัวเองมากนะคะ คนคนนี้เนาะ อืม เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ภายนอกจะนิ่งๆนะ แต่ว่าภูมิฐานนะ คนคนนี้น่าจะหน้าที่ตำแหน่งการงานการเงินค่อนข้างดีมากนะคะ เป็นสายเปย์นะสำหรับคนคนนี้เนาะ เออ ค่อนข้างมีความ เอ่อ ชอบคุณนะคะ จริงๆอ่ะ คือเขาค่อนข้างนิ่งมากเลยนะคนเนี้ย เออ เป็นคนแบบนิ่งอ่ะ แล้วก็มีความมั่นคงสนใจในด้านของเรื่องของการลงทุนประมาณนี้นะคะ ในบางคนอ่ะ เออ อาจจะแบบเคยมีปมหลังในเรื่องของอดีตในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ดีมาก่อนได้ อันที่หนึ่ง หรือว่าเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นคนที่เหมือนต้องการความอบอุ่นอะ ประมาณนี้ได้นะคะนะ เออ ซึ่งจริงๆอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะนิ่งมากเลยนะ แบบคือคุณจะไม่รู้เลยว่าเขาปลื้มคุณอยู่นะ เขาไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลย แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณน่ะนิ่งกับเขามาก เออ ประมาณนี้ คือจริงๆอ่ะเขาก็นิ่งกับคุณนะ เออ ก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันยังไงนะคะนะ ตรงนี้นะ แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาบอกว่า เออ เขาชอบคุณ เขาสนใจคุณ คุณอาจจะปฏิเสธ คุณอาจจะไม่ได้ชอบ ไม่ได้สนใจ แล้วเขาก็กลัวที่จะเสียใจตรงนี้นะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้แสดงออกในด้านของความรู้สึกนะคะ ว่า เออ ว่าเขาปลื้มคุณ สนใจคุณนะ ประมาณนี้เนาะ อืม เพราะตัวเขาเองกลัวแบบว่า กลัวแบบถ้าบอกไปแล้วแล้วมัน fail อะเขาจะเสียใจนะคะเขาก็เลยไม่ไม่บอกไม่พูดอะไรทั้งๆที่จริงๆอะเขาค่อนข้างชอบคุณนะแล้วก็มีความสนใจในตัวคุณจริงๆเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันประสบความสำเร็จเนาะเออแบบอยากที่จะแบบว่าเออคบได้คบกับคุณเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยหรือว่าได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันตรงนี้นะคะนะอืมแต่ตัวเขาเองอะไม่กล้านะในการที่จะแบบว่าบอกว่าเขาแบบชอบคุณสนใจคุณทำได้แค่นิ่งๆนะคะคุณกับเขาอะรู้จักกันผ่านหน้าที่การงานได้นะคะตรงนี้ค่อนข้างเด่นเนาะเออหรือเป็นด้านการเงินก็ได้นะคะณตรงนี้นะอืมที่รู้จักกันเนาะซึ่งตัวเขาเองค่อนข้างแบบว่าสนใจคุณเนาะแต่มีความแบบ ไม่ได้แสดงออกนะคะแล้วก็ถ้าคุณกับเขามี Social Media ร่วมกันตรงนี้มันเป็นลักษณะที่เขาก็ค่อนข้างส่องแล้วก็จับตาดูคุณนะคะแต่ก็เหมือนกันนั่นแหละก็ไม่ได้แสดงออกเออว่าแบบ ว่าชอบคุณแล้วก็คนคนนี้ถ้าคุณมี Social Media คุณจะสังเกตเห็นว่าเขาจะชอบโพสอะไรที่มันแบบเศร้าๆ แซดๆเหมือนคนโดนทิ้งอะไรประมาณนี้ได้นะสำหรับคนคนนี้นะคะนะเออแต่จริงๆอ่ะเขาชอบคุณนะสนใจนะคะแต่ว่าไม่กล้าบอกเพราะว่า กลัวบอกไปแล้วคุณจะ ปฏิเสธเขานะคะนะตรงนี้นะอืมซึ่งตัวเขาเองค่อนข้างเป็นคนที่แบบมีฐานะนะหน้าที่ตำแหน่งการงานแบบค่อนข้างดีมากนะคะสำหรับคนคนนี้ถ้าไม่ได้แบบว่าทำงานเอ่อประจำอ่ะคือถ้าทำงานประจำก็อาจจะเป็นแบบระดับหัวหน้าหรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่แบบการเงินค่อนข้างดีถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเป็นแบบพวกนักลงลงทุนธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้ได้หรือว่าอาจจะเป็นแบบนักเทรดหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเอ่อเป็นเกี่ยวกับด้านการเงินน่ะได้นะคะสำหรับคนคนนี้นะอืม โอเค เราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะว่าใครนะคะที่ปลื้มคุณอยู่ตอนนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะโอเคมาดูกัน ขออนุญาตดู ลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้าง มีราศีกุมนะคะราศีพฤษภเนาะแล้วก็ราศีกุมมาอีกแล้วเดี๋ยว เอ๊ะยังไง <laughs> ราศีกัน คือแอนก็ราศีกุมนะแล้วแบบ จะขึ้นอะไรเยอะแยะเนี่ยโอเค ก่อนหน้านี้เมื่อกี้ก็เมถุนนะคะขึ้นรัวเลยโอเคมีราศีกุมราศีพฤษภนะคะแล้วก็ราศีกันนะมีเลขเก้าเลขสิบสี่เลขยี่สิบสามเลขสิบแปดนะคะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยนะคะโอเคมาดูกันว่าใครนะคะที่ปลื้มคุณอยู่ตอนนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้าย คนที่ปลื้มไว้ <laughs> คนที่ปลื้มคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะว่าใครนะคะที่ปลื้มคนที่เลือกกองสุดท้ายอยู่เนาะขอดูตัวตนของเขาหน่อยค่ะ อืม โอเค คนที่ปลื้มคุณอยู่เนี่ยเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ อืม เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะ ถ้าไม่ได้เป็นคนแบบลักษณะอายุน้อยกว่าคุณ ก็เป็นคนที่คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันแบบผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย หรือว่าผ่านติดต่อกันในด้านของแบบหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะ หรือว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วคุณได้เจอกับเขาตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันนะ อืม ได้นะ ตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างมี passion นะกับการทำอะไรใหม่ๆ ชอบเรียนรู้นะคะ ชอบศึกษา เป็นคนฉลาดนะ คนคนนี้นะ อืม ที่เขาแบบปลื้มคุณอยู่นะคะนะ เออ ซึ่งในลักษณะความรู้สึกที่เขามีกับคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาอยากดูแล อยาก take care คุณมาก เออ อยากที่จะแบบว่า คือความรู้สึกของเขาอะค่อนข้างมีความมั่นคงกับคุณนะ ในลักษณะปลื้มตรงเนี้ย มันเป็นปลื้มในลักษณะที่แบบว่าอยากดูแลอะ อยาก take care อยากดูแล อยากเอาใจ เป็นลักษณะเหมือน เขาเรียกว่า อืม เป็น Queen ถ้วยอะเนาะ แล้วก็ King มา เอ่อ King เหรียญ คือเขาค่อนข้างมีความพร้อมในการที่จะดูแลคุณในด้านของทั้งความรู้สึก แล้วก็เป็นในด้านของ เขาเรียกว่ายังไงนะ ทั้งความรู้สึกแล้วก็ในด้านของพวกแบบความมั่นคง เออ ความมั่นคงนะ ที่ให้กับคุณตรงนี้นะคะ จริงๆอะเขาอยากเรียนรู้จากคุณนะ สำหรับคนคนนี้นะ อืม คือแอนมองว่าในบางคนอาจจะมีการแบบเข้ามาพูดคุยแล้วนะ คนที่เขาแบบปลื้มคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นในลักษณะที่แบบเริ่มเริ่มคุยกัน หรือว่าเริ่มเริ่มศึกษากันอะไรประมาณนี้ได้เนาะ สำหรับคนคนนี้นะ อืม ซึ่งตัวเขาเองเป็นคนที่แบบว่ามั่นคงในความรู้สึกกับคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ ชอบนะคะ สนใจนะ จริงๆตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นมานะ อืม ก็ลองดูเนาะ แต่ว่าคือแอนไม่แน่ใจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่แบบค่อนข้างนิ่ง แล้วก็โฟกัสในเรื่องของด้านการงานการเงินการลงทุนนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอะ แอนมองว่าน่าจะเป็นเขาแหละที่แบบค่อนข้าง support ในด้านของความรู้สึกตรงนี้นะคะ ที่ ที่มีให้กับคุณเนาะ อืม มันเป็นลักษณะเหมือนเขาอยากดูแลอะ ประมาณนี้เนาะ เออ มันก็ปลื้มได้ไหม คือแอนมองว่าตรงเนี้ยมันเกินคำว่าปลื้มนะ มันเป็นความชอบ แล้วก็เป็นลักษณะที่แบบอยากดูแลคนคนหนึ่งอะ ประมาณนี้มากกว่านะคะนะ ตรงนี้นะ อืม แต่เป็นลักษณะแบบคุณกับเขามันเพิ่งแบบเริ่มเริ่มคุยกัน หรือว่าเริ่มเริ่มแบบรู้จักกันประมาณนี้ได้นะคะนะ ตรงนี้นะ อืม ที่เขาแบบปลื้มคุณอยู่นะ ก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ ใน ในลักษณะตรงนี้นะ เออ เป็นคนน่ารักมีความมั่นคงในตัวเองจริงๆอ่ะ เออ เป็นสายเปย์ได้นะคะ คนคนนี้นะ เออ เป็นสายเปย์ เป็นแบบ คนที่แบบมาพร้อมทั้งในด้านของความรู้สึกแล้วก็ความมั่นคงที่มีให้กับคุณนะคะ อืม ก็มันยังเป็นแบบในเรื่องของการเรียนรู้กันอยู่ตรงนี้นะคะนะ ก็ลองดูถ้ายังไม่มีเข้ามาแอนมองว่าก็เดี๋ยวก็จะมีเข้ามานะคะนะ เออ เพราะตัวเขาเองก็ค่อนข้างสนใจนะคะ แต่ยังนิ่งๆอยู่นะในช่วงแรก แต่ว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ย ในบางคนน่ะก็จะมาในแนวที่แบบว่าเป็นในแนวที่แบบดูแล take care ทางด้านแบบจิตใจอะไรประมาณนี้นะคะนะ อืม ตรงนี้นะ อืม ได้เนาะ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะนะ เออ ประมาณนี้ โอเค ก็ถ้าเกิดแบบว่าอาจจะมีแบบพูดผิดอะไรไปยังไงก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าก็จะง่วงนิดนึงนะคะนะ เออ ก็จบไปแล้วนะคะนะ ทั้งหมด หก กองนะคะ อาจจะตรงไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันเยอะเนาะ มันเป็นการดูโดยรวมถือว่ามาดูกันแบบสนุกสนุกนะคะ ขำๆนะ ไม่ได้อยากให้ไปซีเรียสอะไรมากมายเนาะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวแอนก็จะแบบว่ามีเวลาวันหยุดนะคะ <laughs> จริงๆก็ ก็หยุดแหละ แต่ว่า จริงๆก็เป็นวันหยุดแหละ แต่ว่าเขาจะให้แบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ แบบมีประชุมวิชาการเนาะ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เรื่องมีสาระ เพราะว่า เราเป็นคนไร้สาระนะคะ <laughs> ก็ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย